สวัสดีค่ะ แก้มกันทิชาบวรรัตนกุล เจ้าหน้าที่ประจำโครงการบ้านกลางเมือง The Edition พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการเรานะคะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ซึ่งสามารถเข้าสู่พระรามเก้าเนี่ยได้เพียงแค่ สิบ นาที อีกทั้งยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายอนาคต และยังใกล้ทางด่วนเนี่ยถึง สอง สายด้วยกันอีกด้วยค่ะ ตัวโครงการของเราค่ะ คอนเซปต์ก็คือ privacy in privacy มีจำนวนยูนิตเพียงแค่ เก้าสิบสี่ ยูนิตเท่านั้น และเรายังจัดเตรียมพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกค้ามากถึง สาม ไร่ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้แก้มขออนุญาตพาเข้าไปชมบ้านตัวอย่างนะคะ จะได้ชมว่าบ้านตัวอย่างของเราสวยขนาดไหน เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านตัวอย่างของเราแล้วค่ะ บ้านฟังก์ชัน เอ็กซ์ เท็น New Series ที่มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยสิบแปด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ถึง สาม คัน เดี๋ยวต่อไปแก้มขออนุญาตพาไปดูฟังก์ชันในส่วนของ Digital Door Lock เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นประตู Digital Door Lock ที่ทางโครงการเนี่ยได้มอบให้กับทางลูกบ้านของเราทุกท่าน ตัว Digital Door Lock ของเราตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง สาม ระบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือนะคะ ใช้ชิปการ์ด และอีกทั้งยังสามารถแตะรหัสเนี่ยสามารถเข้าบ้านได้อีกด้วย เพื่อเพิ่มระบบความปลอดภัยให้กับลูกบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้แก้มพาทุกท่านเข้ามาในส่วนของพื้นที่ Living Room ของตัวบ้านเราแล้วนะคะ ตัวพื้นที่ Living Room ของตัวบ้านเราค่ะ ออกแบบให้เป็นลักษณะของพื้นที่ Flexible Space เพื่อให้ทุกพื้นที่เนี่ยทุกท่านในบ้านเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ร่วมกัน ตัวห้องโถงของเราค่ะ ได้ดีไซน์โดยใช้กระจกลักษณะของ panoramic เพื่อให้ทุกท่านในครอบครัวเนี่ยได้สามารถมองเห็นวิวในรอบๆบ้านอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ แก้มพาทุกท่านเข้ามาสู่ห้องครัวค่ะ พื้นที่ทางด้านนี้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นทั้งครัวไทย หรือว่าเป็นครัวฝรั่งลักษณะแบบนี้ได้เลยค่ะ พื้นที่ทางด้านนี้นะคะ แก้มพามาชมก็คือจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่บริเวณชั้นหนึ่ง ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่มาพักด้วยค่ะ แล้วท่านไม่สะดวกเดินขึ้นชั้นหนึ่งเนี่ยสามารถให้ท่านพักบริเวณนี้ได้เลย ห้องนี้เรายังสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าทำเป็นห้องดู home theater ได้อีกด้วย และบริเวณชั้นหนึ่งของเราค่ะ ยังมีห้องน้ำที่สามารถรองรับการอาบน้ำได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แก้มพาทุกท่านขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะ ตัวห้องนอน Grand Master Bedroom ของตัวบ้านเราค่ะ ซึ่งสามารถวางเตียงขนาด King Size อีกทั้งยังสามารถวางพื้นที่ Living Space บริเวณทางด้านนี้ได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้ค่ะ ก็ยังเป็นพื้นที่ของห้องนอนขนาดใหญ่ของเรา ซึ่งบริเวณนี้ยังสามารถวาง walk-in closet ขนาดใหญ่ลักษณะแบบนี้ได้เลย ส่วนพื้นที่ทางด้านนู้นค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ทางโครงการยังได้จัดเตรียมอ่างอาบน้ำไว้ให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ พื้นที่ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ส่วนของด้านหน้าห้อง Grand Master Bedroom ของเรา จะเป็นพื้นที่ Signature Space ของเจ้าของบ้านค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถตกแต่งพื้นที่บริเวณนี้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้น สาม ของบริเวณตัวบ้านเราแล้วนะคะ ซึ่งชั้นนี้เรามีห้องนอนขนาดใหญ่ถึง สอง ห้องด้วยกัน ก่อนอื่นแก้มขออนุญาตพาชมห้องนอนทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้แก้มพามาบริเวณห้องนอนของที่ชั้น สาม แล้ว ซึ่งห้องนอนเนี้ยค่ะ ทางโครงการเราได้จัดเป็นห้องนอนเด็ก ซึ่งวางเตียงขนาด สาม ฟุตครึ่งถึง สอง เตียง แต่ว่าเราสามารถปรับวางเตียง king size ได้เลยนะคะ ในห้องนี้ แล้วก็ที่สำคัญในห้องนี้ค่ะ เรายังมีห้องน้ำเพื่อความเป็นส่วนตัวอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอีกห้องหนึ่งของบริเวณชั้น สาม นะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่สามารถวางเตียง king size ได้เหมือนกัน อีกทั้งห้องนี้ค่ะ เรายังมีพื้นที่ขนาดใหญ่จัด walk-in closet เป็นส่วนตัวให้กับเจ้าของห้องได้อีกด้วยค่ะ พื้นที่ทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นพื้นที่ walk-in closet ส่วนตัวของห้องทางด้านนี้เลย อีกทั้งทางด้านนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวสำหรับพื้นที่ห้องนี้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แก้มพาทุกท่านมาชมในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการเรานะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ แล้วก็บริเวณทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นตัวอาคารคลับเฮาส์ของเรา ซึ่งมีสระว่ายน้ำฟิตเนสและห้องรับรอง เดี๋ยวยังไงแก้มพาเข้าไปชมด้านในเลยค่ะ ตอนนี้แก้มพาทุกท่านเข้ามาส่วนของพื้นที่บริเวณห้องรับรองนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดพื้นที่โถงสูง ซึ่งทุกท่านสามารถมานั่งพักผ่อนมานั่งคุยงานพื้นที่บริเวณทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในพื้นที่บริเวณในส่วนของสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำที่ทางโครงการเตรียมให้เนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ แล้วทางด้านบริเวณนี้ค่ะ เราสามารถ take view ในส่วนของพื้นที่สวนทางโครงการได้อย่างเต็มตา สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น สอง ของตัวคลับเฮาส์แล้วนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ฟิตเนส ซึ่งมีเครื่องเล่นเนี่ยครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว body weight แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นลู่วิ่ง ตัวจักรยานอากาศตัวนี้นะคะ ซึ่งเวลาเรามาใช้พื้นที่บริเวณนี้เราสามารถมองเห็นพื้นที่ส่วนกลางทางด้านล่างได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แก้มพาเข้าเยี่ยมชมโครงการวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทางโครงการเราค่ะ มีบ้านเปิดโซนใหม่ New Home New Price เป็นบ้านราคาพิเศษค่ะ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท จากราคาปกติ แปดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ถ้าเกิดท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อแก้มได้ตามเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด แปด ศูนย์ หก ยังไงวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรา ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ